จะได้ให้ อาจารย์อับดุลวาเฮดหวังประโยชน์ได้พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับว่า ในลักษณะของคนที่ไปเชื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์พอวันกิยามัตแล้วเนี่ย มันจะมีผลอย่างไรในเมื่อเขาไปเจอ ในสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยมันตกลงว่ามันช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่ในดุนยาเนี่ยเขาคิดว่าช่วยได้บางคนเชื่อเรื่องเหล็กไหลก็คิดว่าเหล็กไหลช่วยเขาได้
ครับ ครับ
บางคนเชื่อเรื่องดวงอาทิตย์บางคนเชื่อเรื่องฤกษ์ยามบางคนเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางและเขาคิดว่าสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมันช่วยเขาได้แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ความจริงมันปรากฏแล้วพอถึงวันกิยามัตแล้วเขารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ช่วยเขาไม่ได้เลยเนี่ยเขาจะมีสภาพเป็นอย่างไรก็คงจะให้อาจารย์อับดุลวาเฮดได้ขยายต่อนะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับ จริงๆเนี่ยพี่น้องที่รักในอัลลอฮฺครับกับเรื่องของความเชื่อนะครับ หรือในรายการของเราที่เราบอกกับพี่น้องว่าเชื่อแบบอิสลามเนี่ยเราให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะ ติดโทรเข้ามาแล้วก็ถามคำถามได้เลยนะครับแต่ว่าในช่วงที่เรารอคำถามอยู่เนี่ยเราไม่อยากให้พี่น้องพลาดโอกาสนะครับอาจารย์อับดุลเราะห์มานอาจารย์รอญิกินก็ได้หยิบเอาอายะห์กุรอานมาเพื่อที่จะให้เป็นสาระนะครับแล้วก็อธิบายกับท่านพี่น้องแล้วมันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเชื่อด้วยเหมือนกันนะครับในอายะห์กุรอานที่บอกว่ามินันนัสเนี่ยคือจะมีคนที่ยึด เอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ อัลลอฮ์เนี่ยนะครับเอามาเป็นพระเจ้า วะมินันนัสมายัตตะคิซุมินดูนิลลาฮิอันดาดันอันดานิดดันคือเอามาเทียบเคียงเอามามีหุ้นส่วนแม้ว่าจะไม่เสมอเหมือนกับอัลลอฮ์แต่ก็เอาสิ่งนั้นนะมาเคารพมากราบไหว้เอามามีหุ้นส่วนในการดูแลตัวเอง ซึ่งรักสิ่งนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับรักอัลลอฮ์เลย แต่คนที่เป็นมุมินเนี่ยนะครับเขาจะรักอัลลอฮ์นะครับมากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นรักพ่อแม่เนี่ยว่าเยอะ รักคนรักของตัวเองสามีภรรยาก็ว่ามากแต่การรักที่มีต่ออัลลอฮ์จะต้องอยู่เหนือกว่าความรักที่มีต่อสิ่งอื่นทั้งหมดเลย อัลกุรอานบอกว่าคนที่ อาธรรมเนี่ยถ้าเขาได้เห็น ในสิ่งที่เขาถูกลงโทษยะเรานัลอาซาบ
ครับ
อัลลอฮ์บอกใช้คำว่าซอลามูคนที่ซอเลมก็คือเอาสิ่งอื่นเนี่ยมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ได้ว่าคนเนี่ยซอเลมเขาได้เห็นนะถ้าเขาได้เห็นสิ่งที่อัลลอฮ์จะลงโทษเขาจากการเอาสิ่งหนึ่งมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์เนี่ยคนที่ได้เห็นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอันนัลกูวะตะลิลลาฮิญะมีอาความเข้มแข็งพละกำลังต่างๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นๆที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาว่ามีอำนาจ มีความขลังอย่างที่อาจารย์โรซิกินบอกเอาสิ่งอื่นมามีอำนาจคอยคุ้มครองเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพลังทั้งหมดอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่เมื่อทรงลงโทษคนที่ซอเลมคนที่ทำชีริกคนที่ตั้งภาคีแล้วพระองค์ลงโทษอย่างรุนแรง นี่ในอายะหนึ่งอายะต่อมาบอก นัตตุบิ วะ ตามเนี่ย คนที่เราถูก ยึดตัวบุคคลยึดสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์มาเป็นพระเจ้าเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ย ในอัลกุรอานบอกว่าตะบัรเราะอัลลซีนัตตุบิอูสิ่งที่ถูกเชื่อ ถูกตามถูกเคารพเนี่ยเขาจะปฏิเสธ เขาจะไม่ขอเกี่ยวข้องด้วยที่คุณมากราบไหว้เขาวันกิยามัตเนี่ยเขาไม่ขอมีส่วนร่วมด้วยคุณหลงเองคุณโง่เอง นะมินัลลซีนัตตะบะอูเมื่อเห็นคนที่เขามาตามวันกิยามัตเขาจะไม่ขอเกี่ยวข้อง เพราะอะไรล่ะเพราะเขาเห็นแล้วว่าอาซาบเนี่ยมันเกิดขึ้น พอถึงวันกิยามัตเนี่ยตะกอตตออัตบิฮิมุลอัสบาบเหตุผลไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายวงตระกูลเรื่องความรักเรื่องอะไรทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมันจะออกหายไปจากชีวิตของเขาเขาจะไม่ขอเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแต่ดุนยาเนี่ยมันดูเหมือนเป็นหุ้นส่วนชีวิตเราแหละแต่วันกิยามัตเขาไม่เอา แล้วอายะสุดท้ายที่บอกว่าอัลลซีนัตตะบะอูคนที่ไปปฏิบัติตามเขาถ้าเขาก็จะพูดวันกิยามัตบอกว่าเราอันนะละนากัรรอคือถ้ามามีอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับชีวิตที่จะกลับไปดุนยาเนี่ยฉันจะไม่ขอเกี่ยวข้องกับไอ้พวกเจวิตอะไรต่างๆทั้งหมดเหมือนที่มันไปพูดกับคนพวกนี้ในวันกิยามะห์ชัยฏอนมันก็บอกว่ามันจะไม่เกี่ยวด้วยสิ่งที่เราไปกราบไหว้บูชามันก็จะไม่เกี่ยวด้วยถ้าอันนะละนากัรรอแม่ถ้าจะมีอีกสักครั้งหนึ่งกลับไปดุนยานะฉันจะไม่ขอไปกราบไหว้อื่นใดนอกจากอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย และจะบอกว่าฟัตตะบัรเราะมินฮุมฉันจะไม่ขอเกี่ยวข้องเลยกามาตะบัรอูมินนาเหมือนกับที่พวกมันไม่เกี่ยวข้องกับเราด้วยนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์กำลังให้เราได้เห็นว่าการงานที่เราทำในวันนี้ไม่มอบต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเนี่ยมันคือการขาดทุนมันคือความเศร้าเสียใจแล้วท้ายที่สุดว่ามาฮุมบิคอริยีนมินันนาร์เขาก็จะไม่มีวันที่จะสามารถหลุดจากไฟนรกได้ในอายะที่เราคุยกันอาจารย์
ครับอาจารย์ครับคือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการชิริกนะครับว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราทราบกันดีว่าอัลลอฮ์บอกบาปอื่นเนี่ยนะครับเราทำ อัลลอฮ์จะอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้อภัยนะครับแต่มีอยู่โทษหนึ่งก็คือเรื่องชิริกเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ช่วยชี้แจงก่อนที่จะหมดในเบรกเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่ให้อภัยเรื่องชิริกมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
คือจริงๆเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้า
ครับ
อัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง
ครับ
อัลลอฮ์ให้ริสกีให้ทุกสั่งให้ทุกอย่างทั้งหมดและ
ครับ
ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างอัลลอฮ์ตอบแทนให้หมดอัลลอฮ์ให้ทุกอย่างเลี้ยงดูหมดแล้วขอเพียงอย่างเดียวว่าให้ท่านเนี่ยมากราบไหว้มาเคารพบูชาผู้สร้าง
หมายถึงให้ถูกคน
ให้ถูกตัวถูกองค์อ่ะ
ครับ
ถูกสิทธิ
ถูกสิทธิ์ครับ
เพราะนั้นเวลาพระเจ้าสร้างมาเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้า ต้องเป็นพระเจ้าที่แท้จริงนี่พระเจ้าสร้างมาให้ริสกีเลี้ยงดูทุกอย่างให้การรอดพ้นให้การรักษา แต่ว่ากลับไปกราบไหว้ไปเคารพบูชาสิ่งอื่น
ครับ
ผิดพระองค์จึงไม่อภัยโทษให้ความผิดที่เกิดขึ้นจากบาปเล็กบาปใหญ่เนี่ยอัลลอฮ์บอกแล้วในกุรอานไง
ครับ
วะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมายะชะ
ครับ
บาปที่นอกเหนือจากชิริกเนี่ยแหมประสงค์จะอภัยโทษก็ได้
ครับ
แต่บาปชนิดนี้เมื่อทำแล้วเนี่ยแม้จะเลิกไปแล้วนะอาจารย์ตุรมาน
ครับ
เราเลิกทำชิริกไปแล้วแต่อัลลอฮ์ก็ไม่ให้จนกว่าจะสำนึกในบาปชนิดนั้นแล้วก็ต้องตอบะห์อย่างเดียว
ครับ
อืม
คือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆครับชาวบ้านฟังง่ายๆสมมุติว่าอาจารย์อับดุลเราะห์มานเนี่ยเป็นคนที่ให้การช่วยเหลือผม
อืม
ให้การช่วยเหลือผมแต่เวลาถึงคราเนี่ยผมไปขอบคุณอาจารย์อับดุลวะเฮด
ครับ
นะครับแต่ผมไม่ได้หมายความผมจะเอาอาจารย์อับดุลวะเฮดไปเปรียบเทียบกับอัลลอฮ์นะเพื่อต้องการให้เห็นภาพอาจารย์อับดุลเราะห์มานเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้ผมตลอด
อืม ครับ
อืม
ไม่มีเงินก็หยิบยื่นให้ไม่สบายก็พาไปหาหมอ
ครับ
เงินไม่มีก็ให้นะครับครอบครัวเดือดร้อนก็
อืม
ช่วยเหลือแต่พอถึงเวลาผมไปกราบผมไปขอบคุณผู้คนอื่นที่ไม่ใช่อาจารย์อับดุลเราะห์มานและไม่มองอาจารย์อับดุลเราะห์มานเลย
ครับ
อืม
ไม่อยู่ในสายตาเลยเนี่ย ฉันใดก็ฉันนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง
ครับ
เมื่ออัลลอฮ์เป็นผู้สร้างแทนที่เราจะขอบคุณผู้สร้างจะปฏิบัติตามผู้สร้างเรากลับไปปฏิบัติตามผู้ถูกสร้าง ไปปฏิบัติตามมนุษย์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้า
อืม
อัลลอฮ์สร้างแต่เรากลับไปกราบไหว้เจเวตเจ้าจอมปลอมที่มันไม่สามารถที่จะ ได้ยินในสิ่งที่เราพูดไม่สามารถที่จะเห็นในสิ่งที่เราทำแต่เราก็ยังไปกราบมันเรา
อืม
ครับ
ยังไปขอความพึ่งพากับมันถามว่าไอ้ที่กำลังขอน่ะเจเวตมันได้ยินไหม ต้นไม้เนี่ยมันได้ยินไหมเรากำลังบอกฉันเดือดร้อนเหลือเกินลูกช้างเดือดร้อนเหลือเกินขอเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดถามว่าไอ้เราพูดน่ะหินมันได้ยินไหมมันก็ไม่ได้ยิน
ครับ
และไอ้ตอนที่เรากำลังกราบมันน่ะหินมันเห็นไหม
ครับ
หินมันก็ไม่เห็นนี่ไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงไม่ให้อภัย
ครับอาจารย์
ครับ
งั้นอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิ
ครับ
วะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชาถ้าเรื่องชีริกแล้วหลังจากเรียนรู้มีคนบอกแล้วทวงติงแล้วสอนแล้วแนะแล้วแล้วเรายังดื้อด้านที่จะทำชีริกต่อคนประเภทนี้อัลลอฮ์ไม่ให้อภัย
ครับเดี๋ยวยังมีเรื่องราวอีกมากมาย
อืม
ครับ
นะครับที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของการ ความเชื่อผิดๆนะครับจนกระทั่งว่าบางความเชื่อเนี่ยเป็นชิริกต่ออัลลอฮ์ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในรายการนะครับพี่น้องจะโทรเข้ามาหรือจะฝากคำถามมาในรายการก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นทางหน้าจอนะครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับ
ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิม ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก จำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่ง บริการ 24 ชั่วโมง ติดต่อ 02 989 9034 บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่ เมื่อการกลับมาของราชาแห่งพรมอากอมคาเป็ด พรมพรมพรมมีทุกพรมให้เลือกสรร จัดจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อสอบถาม 084 150 9215 ฮัจยีอับดุลลอฮ์สาโรธมาปูพรมต้อนรับด้วยตัวเอง
ที่นอนพญาไทสุขภาพดีๆ ที่มาพร้อมความสบาย โทร 02 215 8616 02 215 3945
เราจะทำตาม
คำตอบของมุสลิมทุกคนเราจะไม่ตอบเฉพาะที่งานสตูลที่ผ่านพ้นไปแล้วด้วยดีด้วยความสำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์แต่จะเป็นคำตอบที่อยู่ในใจของคนทุกคนว่าเราจะพูดกับตัวเราเองจะพูดกับคนอื่นเพื่อเตรียมคำตอบไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราได้ทำตามสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รักภักดีปฏิบัติตามคำสั่งสอนของศาสนาอิสลามหรือเปล่าขอบคุณทุกคำสัญญาที่ได้มายืนยันกับ White Channel ว่าเราได้ทำตามสัญญาเราจะอยู่ในแนวทางเส้นทางสีขาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอบคุณมากครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน
เทศบาลกำแพงจังหวัดสตูล กองทุนอิสลามธกส ไวช็อป ห้างหุ้นส่วนดิยางยนต์ ร้านน้ำพริกแม่เดีย บ้านปันทราเวล ลูกชิ้นอามินะตลาดไทย จุฬาการไฟฟ้า อันจาซีราทราเวล บะหมี่เปอร์กัส ร้านรองเท้าบาริชช็อป ห้างหุ้นส่วนอามินาก่อสร้าง พันกาลอดฟาร์ม ธัญเทพคอมพิวเตอร์ ตองหนึ่งการไฟฟ้า สง่าฟาร์ม กาแฟอันดรา คลินิกสูตินารีเวชแพทย์หญิงนริศรา โรงแรมรีเจนต์ลำปาง กัวลาบาลาซีฟู้ด สวีทการ์เด้นโฮม น้ำดื่มฮาซัน
กลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการนะครับเชื่อแบบอิสลามนะครับซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศสดๆนะครับพี่น้องสามารถที่จะโทรเข้ามา สอบถามนะครับโทรเข้ามาพูดคุยถึงความเชื่อต่างๆนะครับที่เราปฏิบัติอยู่ หลายครั้งนะครับผมย้ำกับพี่น้องนะครับว่าตราบใดที่เรามีความเชื่อไม่ถูกต้องแน่นอนมันก็จะนำพาเราไปสู่การ ปฏิบัติหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับหรือพี่น้องจะโทรเข้ามาฝากคำถามในรายการนะครับในขณะที่ช่วงที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับที่098นะครับ543 9427นะครับตอนนี้เบอร์ได้ขึ้นทางหน้าจอนะครับหรือจะสายสดนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์โรซิกีนอาจารย์อับดุลวาเฮดนะครับที่เบอร์ 735 4935 นะครับแล้วก็กด1นะครับ อาจารย์ครับในช่วงนี้ในขณะที่เรากำลังรอพี่น้องโทรเข้ามาพูดคุยในรายการกับเราเนี่ยนะครับผมอยากที่จะให้อาจารย์ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการตั้งภาคีเรื่องของการชิริกนะครับที่เกิดขึ้นในยุคต่างๆนะครับวันนี้อยากจะให้อาจารย์เมื่อกี้เห็นอาจารย์กำลังพูดถึงเรื่องของ ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างการปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่มีประโยชน์
ครับ
นะครับอยากจะย้อนกลับไปถึงในยุคของท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม
ครับ
นะครับจากประวัติศาสตร์ของนบีอิบรอฮิมในเรื่องของการทำลายชิริก ในการที่จะบอกให้คนเข้าใจถึง ความเป็นชิริกว่ามันมีประโยชน์ยังไง นะครับอาจารย์
คือจริงๆบรรดานบีหรือบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งมาประกาศสัจธรรมแห่งอัลอิสลามเนี่ยนะครับ เรื่องของการในภาคอิบาดะห์ในแต่ละยุคในแต่ละสมัย
ครับ
อาจจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวเรารับสายก่อนอาจารย์
มีสายสดเดี๋ยวรับสายก่อนแล้วกันนะครับโอนมาเลยครับ
ครับ ครับ
สลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับเชิญเลยครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับครูครับผมอยากทราบว่าถ้าเกิดเวลาผมละหมาด รวมนะครับระหว่างซุฮรีและอัสรีนะครับแล้วผมจะละหมาดสุนัตสองรอกะอัตหลังซุฮรีช่วงไหนครับครู
ครับ
แล้ว
เราเป็นผู้เดินทางหรือเปล่าครับ
ครับผมครับ
ครับครับเดี๋ยวตอบให้นะครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับผมครับ ไม่มีแล้วครับครู
ครับครับครับขอบคุณมากนะครับครับ
ครับผม ครับ
อาจารย์ตอบคำ
อาจารย์ดูเหตุ
คือ แล้วก็กอสรุน คือถ้าย่อด้วยรวมด้วยเนี่ย ละหมาดสุนัตเนี่ยไม่ต้องมี
ยกเว้น
ไม่ต้องมีละในขณะที่เราเดินทางไม่ต้องละหมาดสุนัตละ
ที่ครับ ครับ
แต่นบีจะ ไม่ทิ้งละหมาดสุนัตในตอนเดินทางเช่นละหมาดสองรอกาตก่อนซุบฮี
ครับ
เป็นสุนนะก่อนละหมาดซุบฮีหรือละหมาดวิเตรเนี่ยนบีจะทำเพราะนั้นจากการที่อิสลามเนี่ยให้
ครับ
ความสะดวกกับเราโดยหลักการของศาสนาเนี่ยนะครับการเดินทางมีความยากลำบากมีเหตุผลอะไรต่างๆมากมายจากการที่เราจะละหมาดสี่เวลาใครเวลามันเนี่ย